ภรรยาโพสต์ภาพจับมือเอสกันตพงศ์ชาวเน็ตเห็นผ้าที่มืออดเป็นห่วงไม่ได้ แฟนคลับสุดห่วงเมื่อพระเอกหนุ่มหน้าเข้มเอสกันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ โดนหามส่งโรงพยาบาลกะทันหัน ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ก็ต้องยกเลิกไปทั้งหมด โดยมีผู้จัดการส่วนตัวเอสกันตพงศ์ได้ออกมาเผยอาการเอสกันตพงศ์ก่อนวูบกลางงาน มีทีมงานได้เล่าให้ฟังว่าก่อนเอสวูบหมดสติมีอาการหน้าซีดและจู่ๆก็หมดสติล้มลงที่พื้น แต่โชคดีที่คนข้างๆคว้าศีรษะไม่ให้กระแทกพื้นได้ทันพอดี ล่าสุดคริสติน่าวิงเคลอร์ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์รูปภาพจับมือสามี พร้อมกับได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า We are fighting this together be strong Valentina and I need you ที่รัก ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าพวกเราจะสู้ไปด้วยกันเข้มแข็งไว้นะ วาเลนติน่าและฉันต้องการคุณนะที่รัก ในขณะที่ชาวเน็ตรายหนึ่งสังเกตเห็นผ้าที่มัดมือเอสกันตพงศ์อยู่ก็เป็นห่วงไม่ได้ เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าดูจากผ้ามัดมือมันน่าห่วงค่ะ ประสบการณ์เคยเฝ้าไข้คุณพ่อ รวมถึงทางด้านชาวเน็ตรายอื่นๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงพระเอกดังเป็นจำนวนมาก